เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ตีน ดูใน G-string กูยังใส่ brand new ศิลปินตัวจริง ไม่ได้นับกันที่ยอดวิว พวกเรากลายเป็นตำนานมาก่อนทำเพลง ถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจน
ขอเป็นสปอร์ตด้วยแม่โอ้
เดินสปอร์ต โอ้ยแบนไม่เหรอ บอกได้เลยว่าเบรกงานเพลงมาประมาณ 6 ปีเลยค่ะ ไม่ได้จับงานเพลงเลย แต่ว่าคือเพลงเนี้ยทำมาเมื่อ 6 ปีก่อนแล้วตอนแรกอ่ะ วันที่เรานัดถ่าย MV กลายเป็นวันแรกที่เคอร์ฟิวค่ะ ก็เลยเบรกยาวมาเลยค่ะ ถึงตอนนี้ก็คือใช้เวลาทั้งหมด 6 ปีเต็มๆเลยค่ะ ชื่อเพลง Money ค่ะ เป็นเพลงที่ตอนที่แต่งเปิ้ลก็ตั้งชื่อนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วเมื่อ 6 ปีก่อนค่ะ ฟังแล้วรวย เพลงนี้ความ special นะคะก็คือเป็นเพลงแรกของวงการบันเทิงไทยนะคะ ที่เป็นเพลงฮิปฮอปที่ mindset ให้กำลังใจผู้คนค่ะ เปิ้ลเอาประสบการณ์ของเปิ้ลตั้งแต่ เริ่มทำงานหาเงิน แล้วก็เล่าถึงความยากลำบาก แล้วก็เป็นการให้กำลังใจกับเด็กๆรุ่นใหม่ด้วย
การค่ะ
โดนเอาไปก๊อปปี้หนึ่งครั้งนะคะ มันเลยทำให้เปิ้ลต้องเปลี่ยนเนื้อเพลงใหม่ บางส่วนในส่วนที่เขายกเอาการก๊อปปี้ของเราไปค่ะ วันนี้วันมงคลเปิ้ลอย่าพูดถึงอะไรอัปมงคล ถ้าคนกลับไปย้อนดูอินสตาแกรมเปิ้ลอยากให้พี่ๆย้อนกลับไปดูอินสตาแกรมเปิ้ลนะคะ เปิ้ลลากกระเป๋าคนเดียว แบก backpack ขึ้นไปบนห้วยกุบกับที่เชียงใหม่นั่งทำเพลงเนี้ย3 วันเต็มๆที่เปิ้ลขึ้นไปอยู่บนยอดดอยที่ไม่มีไฟฟ้า ห้วยกุบกับเมื่อประมาณปี 2 ปีก่อนเนี่ยค่ะ เสร็จจบเปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลภูมิใจมากๆเลยอะ่ะ คือทุกอย่างมันออกมาจากหนึ่งสมองสองมือทุกถ้อยคำของเพลงเนี้ยเปิ้ลเขียนมาด้วยตัวเองเลย แล้วก็พอกลับมาปุ๊บเปิ้ลก็เรียกประชุม เหล่าโปรดิวเซอร์งานชิ้นนี้ใช่ไหมคะ ก็ปรากฏว่า เขาก็เอา ลูกน้องมา record ในเพลงเปิ้ลอะไรทั้งหมดเลย ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเปิ้ลก็พยายามติดต่อเขา เขาก็ไม่รับโทรศัพท์เปิ้ลเขาก็เงียบหายไปเลย แล้วผ่านไปประมาณ2 เดือน มันก็กลายเป็นเพลงของศิลปินอีกคนนึง เป็นแบบว่าคือชื่อเพลงก็เหมือนกัน แล้วเพลงเปิ้ลตอนแรกอ่ะ เปิ้ลขึ้นต้นเพลงไว้ว่า Hey bitch เพลงเขาก็ขึ้นต้นด้วยประโยคเดียวกัน แล้วขึ้นต้นเพลงด้วยการลงรถ สีดำเหมือนกัน ลงรถด้วยรองเท้าส้นสูง แล้วก็มีฉากที่ ใส่ชุดเพชรอยู่ในห้องน้ำเหมือนกัน คือมันเหมือนประมาณ 30 อย่างอะค่ะ ซึ่งเปิ้ลเองก็ปรึกษาทนายเจมส์แล้ว ทนายเจมส์บอกว่าฟ้องไปก็ชนะ เพราะว่าเปิ้ลมี storyboard มีการทำงานของเปิ้ลอย่างชัดเจนเลย วันนี้วันมงคลอย่าพูดถึงเรื่องอัปมงคลดีกว่าค่ะเอาเป็นว่า เกิดว่าบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเปิ้ลมาทำเพลงที่แบบเพลงเหมือนใครเนื้อหาเหมือนใครเปิ้ลพูดได้เลยว่าเปิ้ลไม่
ออริจิใช่ไหมครับแม่
ใช่ไม่เปิ้ลบอกได้เลยว่าเปิ้ลไม่ทำอะไรอย่างนั้น เพราะว่าเปิ้ลไม่สามารถที่จะด้อยค่าความเป็นศิลปินตัวเองไปเป็นอีขี้ขโมยได้ละค่ะ นี่อะไรที่เปิ้ลไม่รู้เปิ้ลจะบอกว่าเปิ้ลไม่ทราบ แต่เปิ้ลเท่าที่เปิ้ลรู้ก็คือว่าทำไมเปิ้ลไม่ออกมาพูดตอนนั้นเพราะเปิ้ลก็ไม่อยากเป็นหมากของใครเมื่อวางเกมอะค่ะเปิ้ลก็รู้สึกว่า มองในแง่ที่ดีนะก็คือเราตั้งใจจะถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับสังคม สิ่งที่เปิ้ลโมโหก็คือว่าเปิ้ลเองตั้งใจถ่ายทอดสิ่งดีๆเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับวัยรุ่นจริงๆแต่ว่าเขาเอาไปแบบทำเพลงเปิ้ลเหมือนผู้ยี่ผู้ยำยกแหกกีอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบเหมือนเพลงสิ่งที่เราแบบทำมาหนึ่งสมองสองมืออ่ะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เปิ้ล hurt มากเลยแล้วเปิ้ลแบบเข้าป่าเปิ้ลเที่ยวแบบปีหนึ่งไม่กลับบ้านเลยอ่ะคือเปิ้ลแบบเหนื่อยกับวงการมากเปิ้ลอ่ะขอบคุณตัวเองในปัจจุบันนี้มากๆเลยอ่ะที่เปิ้ลลุกขึ้นมาสู้ได้เปิ้ลไม่รู้ว่าเปิ้ลขึ้นมาสู้ทำไมรู้ไหมคะว่าเพลงเนี้ยเปิ้ลควักเงินครึ่งล้านในการทำเพลงเปิ้ลไม่ได้โอเวอร์นะคะเพราะว่าเพลงนี้มันจะมีฉากเรือยอชด้วยแล้วก็จะมีฉากเพราะในเพลงมีคำว่าเรือยอชแล้วก็มีคำว่าพอร์เช่ ค่ะก็คือเพลงนี้ลงทุนแบบเปิ้ลทุ่มสุดตัวเลยก็ทุบกระปุกไม่ใช่ว่าเปิ้ลร่ำรวยอะไรแต่ว่าเปิ้ลทุบกระปุกแล้วเปิ้ลเป็นคนทำอะไรเปิ้ลค่อนข้างเต็มที่อย่างนั้นเหมือนกันนะคะคือในเพลงนี้นะคะช่วงต้นเพลงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เรากล่าวเรื่องเกี่ยวกับสุขนิยมเกี่ยวกับว่าหนังต้นเพลงแล้วก็จะบอกว่า เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีมนะคะ อันนี้เปิ้ลแต่งเองทุกคำเลยนะคะค่ะใช่เปิ้ลเอาประสบการณ์ตัวเองว่าแบบว่า เราเป็นคนที่เหมือนกับว่าแล้วก็มีอีกท่อนหนึ่งก็ร้องว่าฉันเกิดมาเพื่อปังแบงค์สีเทาคือพลังรถถ้าไม่หรูไม่อยากเอาตูดไปถูเบาะบัตรอำนอตตุ๊กตาหน้ารถขอโทษนะคะไม่ใช่ตุ๊กตาน่ารัก แล้วเพลงนี้มันเป็นอะไรที่เหมือนให้กำลังใจผู้คนตอนแรกๆเราอาจจะพูดเหมือนแบบเราพูดถึงความสุขสบายความอวดรวยแต่พอตอนท้ายเพลงเนี่ยเปิ้ลจะร้องประมาณว่า กูเองก็เคยจนมาก่อน but now I can do ให้เงินมาเป็นฟ่อนถ้าหวังแค่ขอผัวก็ถือว่ายังอ่อนต้องทำปัจจุบันให้ดีตัดอดีตทิ้งไปก่อนเริ่มใหม่ ค่ะเปิ้ลไม่รู้ว่าเปิ้ลจะพูดอะไรแต่ตอนจบเพลงเนี้ยเปิ้ลนึกด้วยคำมาหนังสือที่เปิ้ลอ่านมาประโยคนึงแล้วมัน intense ตัวเองแล้วทำให้เราสู้อ่ะเปิ้ลชอบประโยคนี้เปิ้ลก็เลยร้องประโยคนี้ไปท้ายเพลงว่า กูอาจจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย แต่ครอบครัวที่ร่ำรวยมันจะเกิดจากกูเว้ย เรียกว่าหยาบเลยค่ะคือจริงๆแล้วการพูดกูมึงในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะมันเป็นการแสดงถึง อำนาจแสดงถึง power ของแต่ละคนแล้วก็แสดงถึงความจริงใจด้วยมันคงไม่จะแบบแต่ในเพลงเนี่ยมันก็มีคำว่าคุณด้วยอยากให้ทุกคนเลือกหยิบคำมาก่อนแต่เปิ้ลน่ะอยากจะให้แบบเด็กๆฟังแล้วรู้สึกเหมือนเราเป็นเพื่อนเขาคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นแม่ค้าที่ขายของแล้วก็แบบแล้วเปิ้ลก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะก็เป็นอารมณ์แบบเอ้ยพูดเล่นอะไรเงี้ยเฮ้ยคือมันเป็นคำพูดที่ว่า ฉันไม่ได้เกิดมันก็มันคุณอะไรไม่ได้หรอกถึงประโยคตรงนั้นคือมันก็ต้องเป็นอะไรที่ใช้ประโยคตามศัพท์ปัจจุบันค่ะ จริงๆเปิ้ลก็อยากให้ทุกคนเห็นพัฒนาการชีวิตของเปิ้ลด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆบ้านหลังเนี้ยเปิ้ลอะสร้างตัวเองมาตั้งแต่เปิ้ลมีเงินแค่10,000เดียว เปิ้ลเคยเล่าแล้วว่าตอนเปิ้ลดาวน์บ้านเนี้ยมีเงินหมื่นสุดท้ายเลย เพราะว่าเปิ้ลอ่ะดันไปเที่ยวไปอังกฤษมาพักหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเปิ้ลอ่ะทำวีซ่าไม่ผ่านเงินทั้งหมดในชีวิตอยู่ที่อังกฤษ คือไม่มีเงินสักบาทจนต้องไปนอนวัดนะคะ แล้วตอนนั้นอ่ะเปิ้ลดิ้นรนทำงานทุกอย่างจนทุกวันเนี้ยเปิ้ลสามารถที่จะมีบ้านได้ มีรถในฝันได้ได้ไปเที่ยวที่ไหนเรียกว่ามีอิสระทางการเงิน มีอิสระทางเวลาและมีอิสระในการใช้ชีวิตเปิ้ลก็เลยอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆ ถ้าเราเอาฉาก มันก็แค่บ้านคนอื่น แต่นี่มันเป็นสิ่งที่เปิ้ลภูมิใจแล้วแบบทุกอย่างที่พี่เห็นเนี่ยมันคืออย่างประตูเนี่ยเปิ้ลวาดเองด้วยมือเพราะเปิ้ลเรียนไทยวิจิตรศิลป์นะคะ เรียนจิตรกรรม เปิ้ลวาดด้วยมือ เปิ้ลเป็นคนส่งให้เขาทำเปิ้ลคุมช่างเองทุกอย่างออกแบบเองทุกสิ่งทุกอย่าง เปิ้ลรู้สึกว่า จิตวิญญาณเปิ้ลอยู่เนี่ยแล้วก็ความภูมิใจในชีวิตเปิ้ลทั้งหมดอยู่ที่เนี่ยเพราะฉะนั้นจะไปถ่ายที่ไหนก็นอกจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ มันจะมีประโยคนึงที่ว่า ใส่สร้อยเพชรแล้วมัน bling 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 the red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะมีในชุดจะมีเป็นมุก มีเป็นทองแล้วก็มีเป็นเพชรค่ะ ตามธีมของเพลง จริงใกล้เคียงเปิ้ลสุดค่ะ เพราะว่าฮิปฮอปเนี่ยหนึ่งเนี่ยเขามักจะพูดอะไรออกมาจากใจใช่ไหมคะ และ character ของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณเหมือนแบบว่าแต่งตัว แบบเป็นตัวเองเต็มที่ เพราะเมื่อก่อนเปิ้ลพยายามที่จะร้องเพลงลูกทุ่ง คนก็จะบอกว่าเออเนี่ยทำลูกทุ่งอ่ะเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปิ้ลก็เลยเปิ้ลคงไม่ทำฮิปฮอปเสื่อมเสียอีกนะคะ ก็คืออันนี้เป็นตัวเองสุด เพราะตัวเองก็ฟังฮิปฮอปตัวเองก็ฟังศิลปินใหญ่ๆของฮิปฮอปอยู่ตลอดเวลาขึ้นรถก็ฟังฮิปฮอปแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ตรงเส้นทางของเราที่สุด และเป็นตัวเองที่สุด แล้วก็ไม่มีอะไรฝืนตัวเองเลยค่ะเพลงนี้มีท่อนเอาใจเก้งกวางเลย เปิ้ลลงทุนอ่ะ แกะภาษาลูใส่ไปกลางเพลง คือเปิ้ลอยากให้แบบ เปิ้ลนึกภาพนะ ถ้าเด็กรุ่นใหม่อ่ะสักพันคนฟังแล้วเขา in trend อ่ะมันมีประโยคนึงอ่ะแล้วเปิ้ลพูดว่ากูทำได้มึงก็ทำได้ดิ คือเปิ้ลรู้สึกว่าถ้าเขาฟังแล้วแบบเออกูไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยแต่ครอบครัวที่ร่ำรวยแม่งเกิดจากกูอ่ะแล้วเด็กเขาเกิด in trend แล้วไอ้พันคนเนี่ยมันไปทำให้ครอบครัวเขาร่ำรวยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นน่ะเปิ้ลสามารถจะยกสร้างแรงกระเพื่อมสร้าง Impact ให้ยกระดับพลังงานของ ผู้คนได้จำนวนหนึ่งเลย เปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลมี ภารกิจที่จะเหมือนกับเป็นสื่อกลางผ่านทางเพลงนี้มาบอกผู้คนจริงๆค่ะ ตอนนี้ตัวเปิ้ลไม่ได้แคร์ความนับถือจากใครทั้งสิ้น เพราะว่าเปิ้ลนับถือตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วเปิ้ลก็มีความเคารพตัวเอง เปิ้ลยอมรับตัวเองเรียบร้อยแล้ว เปิ้ลไม่ได้ต้องการการยอมรับจากใคร เพลงนี้เอาเป็นว่า ถ้าใครเป็นพวกเดียวกับเปิ้ลเดินเส้นทางเดียวกับเปิ้ลเปิ้ลก็จะพาเขาไป ใครที่ไม่ได้เป็นเส้นทางเดียวกับเราเราก็ไม่พาเขาไปด้วยจบค่ะเป็นว่าเราได้พิสูจน์ความสามารถได้ทำอะไรหลากหลายรูปแบบแบบมันมากกว่าค่ะโอ้ยสาธุ
แอบรู้ค่ายใหญ่ซื้อไหม
เออค่ายใหญ่จะซื้อไปอีกไหมแม่
คนมักน้อยอย่างเปิ้ลขอแค่เข้าค่ายก็พอ
อ่า
พูดเล่นค่ะพูดเล่นค่ะเอาจริงๆนะคะเพลงเนี้ยทุกคนคงทราบดีแล้วว่าเปิ้ลน่ะมาทำเพลงได้เพราะว่าคุณแม่เปิ้ลน่ะเป็นนักร้องอาชีพแล้วตอนเด็กๆเนี่ยเราใส่ชุดนักร้องคุณแม่แล้วคุณแม่ก็เอาเราไปตีตัวลายเลยแล้วก็บอกอย่าเป็นนะนักร้องอ่ะแต่พอท่านป่วยหนักแล้วท่านก่อนเสียท่านพูดว่าแม่อยากเห็นเปิ้ลเป็นนักร้องเปิ้ลก็งงเอ๊ะอะไรแต่เราก็ทำเพลงเบนซ์สปอร์ตแต่เราก็ทำเต็มที่เลยอะแล้วพอทำเชื่อไหมว่าตอนคนดูครบ100 คนเราดีใจมากเลยอุ้ยมีคนดู100 คนแน่เรารู้สึกแบบอุ้ยมันเกินคาดเนาะเราแค่แบบเอาใส่เฉยๆดูก็ไม่ดูไม่ดูก็ดูไม่ดูเราก็ไม่คาดอะไรอย่างเงี้ยพอตอนนี้มาวิแกมมี่มาขอซื้อลิขสิทธิ์เรา2 ครั้งไปให้ออฟปองศักดิ์ร้องสามแยกปากหวาน1แล้วก็ซื้อให้ พีคร้องในไดอารี่ตูซี่ครั้งหนึ่งเราก็ได้ทุนคืน10 เท่าเลยเราจริงมันก็เลยรู้สึกว่ามันเกินจากที่เราคาดคือมันมาไกลอย่างที่บอกอ่ะ100 วิวเราก็ดีใจแล้วอันนี้2 ล้านเรารู้สึกแบบสิ่งที่เปิ้ลได้จากแม่ก็คือมรดกค่ะเอาเป็นว่าในเพลงเนี่ยมันมีร้องว่า ศิลปินตัวจริงเขาไม่ได้นับกันที่ยอดวิว พวกกูกลายเป็นตำนานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่อง ถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจนก็คือในเพลงเปิ้ลก็ไม่ได้แคร์เรื่องวิวเลย
แสดง
ลงไปหมดเลย
คือเอาประสบการณ์ชีวิตจริงๆเอาประสบการณ์ชีวิตอันเข้มข้นของตัวเองเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังไม่ได้ ทุกประโยคที่เขียนเนี่ยมันมาจากจิตวิญญาณจากภายในเปิ้ลที่ต้องการออกมาสื่อให้ทุกคนรู้เพราะว่าในความคิดเปิ้ลน่ะมีความรู้สึกว่าเพลงไทยอะค่ะ mindset คนให้จนเราชาวนาอยู่กับควาย ปากแดงๆไว้ใจได้กาผู้หญิงปากแดงแต่งตัวไว้ใจไม่ได้คนกรุงเทพลวงอะไรเงี้ยเปิ้ลรู้สึกว่าเพลงไทยอะ mindset คนไทยด้วยกันให้ไม่รักกันให้รู้สึกไม่ดีต่อกันแต่ต่างชาติเนี่ย
จะโดนไหม
เขาอะจะเป็นเพลงฮิปฮอปที่ใส่ฟันทองฟันเพชรใส่เพชรใส่ทองลงมาจาก Porsche ลงมาจาก Lamborghini แล้วเอาเงินมาโปรยโปรยโปรยก็คือเขาแสดงความ abundant มันเป็นการสะท้อนความคิดภายในของคนในประเทศ ตอนนี้เปิ้ลน่ะอยากให้ทุกคนน่ะถ้าเผื่อเพลงเนี้ยมัน intent ถึงผู้คนแล้วศิลปินต่อจากเนี้ยตื่นได้แล้วว่าเราอะในเมื่อหลากหลายดราม่ามันเยอะมากพอแล้วเปิดโทรทัศน์ปุ๊บก็มีแต่ข่าวร้ายข่าวร้ายข่าวร้ายแต่ถ้าเราเปิดภาพปุ๊บอะเป็นพวกเรามั่งคั่งพวกเราร่ำรวยคนนี้ก็ประสบความสำเร็จคนนี้ก็ร่ำรวยเปิ้ลเชื่อว่ามันยกระดับ จิตวิญญาณยกระดับภายในประเทศขึ้นนะคะทำให้แบบเราควรจะหันมาแบบคิดว่าเพลงเนี่ยมีอิทธิพลกับผู้คน อย่างแท้จริงศิลปินหลายคนนะคะที่เขาร้องเพลงอะไรออกมาแล้วเขาสั่นสะเทือน Impact มากๆ อย่างคุณศิรินทานิยากรขออนุญาตนะคะในคุณศิรินทาเนี่ยเขาร้องเพลงหัวใจถวายวัดใช่ป่ะ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย
แม่พึ่งแม่พึ่ง
ใช่เขาบอกว่าเขาต้องไปร้องไห้กับเจ้าอาวาสเหมือนเพลงเขาเลย
เออ
คือศิลปินก็จะเป็นไปตามเพลงอย่างนั้นเหมือนสมมุตินะคะขออนุญาตอีกคนนะคะที่เปิ้ล
เออ
ที่สายตาเปิ้ลเห็นนะเหมือนน้องป๊อกอะที่บอกเยอะจนผมปวดขำมากทุกคนชอบประโยคนี้
เออ
เออ
ผ่านไป2 ปีน้องเป็นเนื้องอกที่ขมับแล้วเขาบอกผมนอนปวดหัว
มันอาจจะเป็นจริง
คืออะไรก็ตามที่เรา Impact อะอะไรที่เรามีแรงสั่นสะเทือนคือ money just energy เงินก็คือพลังงานอะไรก็ตามที่เรารู้สึก
อ๋อ เขาฟังแล้วรวยแน่นอนเพลงนี้
ใช่ ว่าเต็มที่เลยไม่เกิน10 วันก็จบแล้วค่ะพยายามจะเร่งทำจะให้เป็นของขวัญปีใหม่กับทุกคนค่ะ
โอ้โห
อืม
ก็โดนก๊อปปี้ไง
เออ
เออ
เออก็คือตอนแรกเนี่ย เราอะพอเห็นภาพที่เขาเอาเพลงเราไปปู้ยี่ปู้ยำนะเห็นภาพเขาแอนกีเห็นอะไรแบบเรารู้สึกว่าแทนที่จะทำให้แบบถ้าพูดตรงๆนะถ้าเขาทำเพลงเนี้ยให้มัน impact ผู้คนแล้วไปในพลังงานบวกนะเปิ้ลจะมองบวกว่า เปิ้ลจะมองบวกว่า พอและแสดงว่าจักรวาลส่งคนมาทำแทนฉันแต่ไอ้สิ่งที่ทำเหมือนเขาสื่อสารว่าตัวเขา
อืม
cool ตัวเขาเจ๋งแล้วมันจบไงแ
อืม
อืม
ต่ว่าเปิ้ลรู้สึกว่าเปิ้ลมีภารกิจที่จะต้องทำเพลงเนี้ยให้มัน complete ตามเจตนารมณ์เปิ้ลเบื้องต้นเพราะเปิ้ลอยากจะให้ทุกคนน่ะเหมือนกับว่า
อืม
awakening หรือมีความตื่นรู้ได้แล้วว่าสิ่งที่คุณเสพ ข่าวเอ่ยเพลงเอ่ยมัน impact กับชีวิตคุณทั้งสิ้น ถ้าคุณฟังเพลงนี้แล้วคุณแบบแค่ร้องว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินลองท่องดิจริงๆลองท่องสักวันละ20รอบดิว่าคุณเห็นค่าของเงินคุณเห็นความสำคัญของเงินคนรวยไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจคนรวยไม่ใช่ว่าจะเลวทุกคนคนรวยความรวยเป็นสิ่งที่ดีความรวยทำให้เรามี potential มีค่ะทริปนี้เป็นทริปแรกเลยที่มีการมาประชุมกัน10คนแล้วเปิ้ลให้ทุกคนเซ็นลิขสิทธิ์อย่างแบบเป็นแบบ
อืม กูโดนจุบอีก
หลุดฟ้องนะคือไม่โอเคแล้วค่ะค่ะคิดอยู่นะคะทนายเจมก็โทรมาเพราะว่าทนายเจมมั่นใจว่าเราชนะแน่เรามี
อืม
storyboard เรามีเนื้อเพลงเรามีทุกอย่างที่คุยแล้วจบอะแล้วเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าแบบเปิ้ลเกลียดการที่แบบรู้จริงใจกับโลกจริงใจกับสังคมหน่อยสิไม่ใช่แบบพอเขารู้ข่าวว่าเรามีทีท่าจะฟ้องก็แบบ
เออ
ทำข่าวว่าโดนขโมยก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะคือแบบ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคเปิ้ลไม่ได้ประกาศใครค่ะ
เออหลายคนกับค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ย
เปิ้ลไม่ได้ประกาศอะไรทั้งสิ้นเปิ้ลพูดตามความจริงเปิ้ลสาบานได้เลยว่าถ้าเขาไม่เอาเพลงเปิ้ลอะไปทำนะเปิ้ลอาจจะ ย้ายประเทศแล้วก็ได้
อืม
ตอนแรกเปิ้ลมี plan ย้ายไปอยู่ต่างประเทศยาวๆ แต่พอเขาเห็นเปิ้ลเห็นเขาทำอ่ะแล้วเปิ้ลรู้สึกว่าเมืองไทยมันต้องมีเพลงที่แบบปลุกจิตวิญญาณผู้คนและให้อะไรผู้คนมากกว่านี้ดิ มันเหมือนแบบยังมีคนทำแล้วมันไม่ได้สืบทอดเจตนารมณ์เราไปถึงสิ่งที่เราต้องการนะคะ80 ค่ะ ก็คุยกับทนายแต่ใจเปิ้ลอ่ะ เปิ้ลเบื่อการฟ้องมากเลยอ่ะเพราะได้เงินคนที่ทุศีลมาได้เงินคนแบบว่า ขี้ขโมยมามันก็ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรอกค่ะค่ะโอเค ก็เปิ้ลขอกราบฝากทุกคนนะคะ เปิ้ลพูดตรงๆจากหัวใจเปิ้ลเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะเปิ้ลไม่มีความจำเป็นที่ต้องควักเงินครึ่งล้าน เงินส่วนตัวเปิ้ลที่เปิ้ลหามาด้วยความยากลำบากกว่าจะไลฟ์สดได้กว่าจะขายของได้ แต่เปิ้ลตั้งใจที่จะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ทุกๆคนฟังแบบ unconditional love เลยอะแบบไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยอะไม่ต้องการวิว ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการอะไรแต่เปิ้ลต้องการให้พลังงานทุกคนเปลี่ยน อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราควรจะเสพแต่สิ่งดีๆ เราควรจะคิดบวกในเรื่องเงิน และอยากให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อยากให้ทุกคนฟังแล้วรวยค่ะ ขอบคุณค่ะ